ถึงสักทีเว้ย ไป ไปครับวันนี้มีทริปปั่นจักรยานทัวริงครับไปกางเต็นท์นอนที่เขาคอม้า ย้อน วันวาน อี พี หนึ่งที่ผมได้ทำคลิปเมื่อปีวาๆของปีหกสามนะครับทริปแรกเลยที่ไปแต่วันนี้เราไปด้วยจักรยานนะครับไปกางเต็นท์นอนกันอากาศค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจว่าจะมีฝนไหมแต่ขอภาวนาให้อย่ามีฝนนะครับ แล้วเจอกันครับ เริ่มออกเดินทางแล้วครับ ซ้ายใช่ไหมหนู อ๋อ ครับ โอ้ยเลยจริงไง ใช่ครับหนู อากาศโคตรดีเลยครับ นี่ก็เป็นทริปแรกของการปั่นจักรยานของผมนะ โอ้ค่อนข้าง friendly มาก อากาศดีมากระนองวันนี้ แต่เนี่ยมีปัญหาอยู่นิดนึงคือเวลาจอดจักรยาน สงสัยมันจะหนักเกินนะพับลงลดลงตลอดเลย ต้องแก้ไขจุดนี้ก่อน ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ น้ำ หนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติ นี่จะเป็น น่าจะเป็นจุดแรกที่ผมจะเช็คอินครับ ไม่มีเลย นี่เป็นที่แรกนะครับเดี๋ยวจะสมให้ให้ครบไปได้ครับ อุทยานแห่งชาติของไทยนะครับ มีที่แรกก่อนครับ ปั๊มที่แรกแล้วครับ นี่ครับ เอาแล้วครับเริ่มสนุกแล้วต้องครบไปได้เล่มนี้ โอเค ถ้าเราขึ้นเรื่อยๆก็สบาย แต่พรุ่งนี้สบายฮิตขาลง นี่คือเทือกเขาเอเวอเรสต์ โอ้ชันใช่ป่ะ ดีถนนดีนะเนี่ย ถ้าไม่ดีจะออกพันผือวะผมว่า สงสัยนะว่ากางเต็นท์ติดมืดหน่อย โอ้ย ไม่ได้แรงขนาดนี้ ข้างบนนั่นถึงแล้วนะหนู โคตรชันนะครับ แต่เป็นสายทัวริงต้องอดทน เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศช่วงคืน ให้ดูนะครับ มากับ พี่ชายใจดีหนึ่งคนครับนั่นหนูเราเองครับ สายทัวริงตัวจริงเหมือนกัน ถึงสักทีเว้ย
เออแค่นี้นะไม่รู้
โอ้
ชั่วโมงเล่นกัน ขึ้นมานี่เกือบชั่วโมง
เห็นไหม เห็นว่าแล้วตอนผมเอามอเตอร์ไซค์ครึ่งชั่วโมงอะ
ฮะ
ครึ่งชั่วโมง
มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาไอ้เหี้ย
ครับ ทางชันนะหนู
โอ้โห ไอ้เหี้ยสวยงามเนาะ
นี่เห็นไหม
โอ้ทะเลอะนะ
ครับ ผมบอกแล้วว่าผ่านครับ
สวยนะ นี่ไม่มีคนมันนอนเลยอ่ะนะที่
ไม่มีครับ
ก็น้ำนี่เขามีน้ำมันนี้เออไม่รู้
เฮ้ยผ่าน
แต่น้ำเสียผมไม่รู้ไม่น่าเสียนะ
ไม่แน่ไม่อาเทีย
เออ
โอ้ ถึงแล้วเว้ย
กลางตรงไหนอะเต็นท์
รู้ครับ อ่ะ
ที่ปูนไม่ไหล
ไม่หลอย มัน
ว่าไป
มันง่ายเกิน เอาก่อนเลยครับ เอาเลยนะหนูตามสบาย ตามอัธยาภาพก่อน อัธยาศัย โอ้ถึงแล้ว ครับสวยครับ ผมไม่ทำให้ผิดหวัง ตอนนี้เราถึง จุดชมวิวเขาคอม้าแล้วครับ นี่ก็เป็นจุดกำเนิดของช่อง TaMax SlowLife เลยครับ ที่มาทำคลิปแรก อี พี หนึ่งเลยตอนนั้น เมื่อประมาณปีกว่าๆได้ครับ ตอนนี้เรามากับจักรยานคู่ใจครับเสือดำครับน้องเสือดำผมเอง แต่ว่าผมว่าการปั่นจักรยานนี่ได้ได้อารมณ์ความรู้สึกเยอะมากเลย แต่แต่ทางชันนี่ต้องเข็นนะเหนื่อยมาก โอ้ เราไปดูจุดชมวิวกันก่อนเดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์นะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน โอ้ยเหนื่อยเว้ยเหนื่อยแรง ชมวิวชมวิว เอาครับน้าหนูบายบายกล้องหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
ครับนี่น้าหนูเองครับผม
ครับผม
จักรยานคู่ใจทัวริง ครับผม <laughs> เอากิน โอ้วิวสวยมาก หาสปอนเซอร์หน่อยครับอยากได้โดรนอันนี้ครับ ใครเป็นสปอนเซอร์ช่องผมหน่อย <laughs> งบหมดแล้วครับไม่มีแล้ว <laughs> นี่ถ้าได้โดรนบินดูอากาศด้านบนนี่น่าจะ น่าจะโอเคมาก โอ้ย ไปครับเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายเป็นเก็บบรรยากาศ อ่า สถานที่ตอนคืนให้ดูครับ ตอนนี้เต็นท์เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ส่งไฟก่อน แคมป์ของเราครับคืนนี้ โอ้ บรรยากาศเต็นท์เราคืนนี้ ตอนนี้วิวไม่เห็นอะไรแล้วนะมืดหมดแล้ว แคมป์ touring ของจริง มืดหมดแล้ว มืดหมดเลยนะครับ ห้องนอนผมพาเข้าไปดู ไม่มีไฟแป๊บหนึ่ง มดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ต้องเช็คมดดีๆ ที่นอนผมที่นอนผม ที่นอนผมครับ ให้เรามีพัดลมด้วย คืนนี้ถ้าร้อนเรามีพัดลมแล้ว โอ้สุดยอดไหม ปิดแล้วนะเดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้า กินข้าวก่อน โอ้ย โอ้ยหลัง มาดูครับมาดูมาดูจิ๊กโก๋เก่าๆดิ
น่า นั่นแล้วนะ
ผมว่ามาดูเก่าๆดิ
ดูหน้า มัน
อ๋อนี้ ข้าวกลางคืนครับ โอ้ทอดมัน ผัดมันละ เตรียมมาจากบ้าน <laughs> เตรียมมาจากบ้าน <laughs> ไม่ได้มาทำนะ <laughs> ของนั้นหนูมีอะไรบ้างอะ
อืม
นะ
ทอดมัน
นะครับ
เจียวหมู
กินง่ายๆนะกินง่ายๆกันเรา เราคนสบายๆ เอาหนู
ข้าวครับ
สักคำสักคำก่อนครับ อ่า
อ่า
<laughs> เอา โอเคครับ คืนนี้น่าจะไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายบรรยากาศช่วงเช้านะ ณ เขาคอม้า อ่า อช ลำน้ำกระบุรี เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย ที่อาบน้ำเหรอครับ โอ้ ครับ <laughs> เรามีที่อาบน้ำแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ โอ้ย อากาศค่อนข้างดีครับ ดีมากดีมาก ผ่านผ่านถือว่าทริปนี้อากาศดีนอนสบายครับเมื่อคืนแต่มดดำเยอะไปหน่อย แต่ว่า นอนหลับฝันดีครับ สบาย ดูฝั่งพม่าครับ ดูฝั่งพม่าครับที่มีหมอก เมฆหมอกตรงนั้นนะครับ ดูครับยาวเลย เมฆหมอกยาวเลย ยาวยาวเลย ฝั่งพม่านะครับ การมากางเต็นท์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ถ้ามุดฝนตกข้างนอกหนักๆก็มากางนี้ได้นะ นี่ก็เป็นชั้นล่างของที่เราไปดูวิวข้างบนมาครับ หาวันกระจกนอกเลย ห้องน้ำที่นี้กระจกรอบเลย สบาย ห้องน้ำเป็นการนั่งถ่ายทุกที่มีความสุขมากครับ โอ้โห กระจกรอบเลย ดูสักพักหมอกก็มาเต็มหมดเลย แปลว่าลมมันพัดมาหมอกมานะ
เรือขาวไป
อืม ตื่นเช้ามา หมอกเต็มเลยครับ โอ้โห มาจากไหนกันเนี่ยหมอก หมอกเยอะมาก หมอกเยอะมากเลย ตอนนี้หมอกปิดฝั่งพม่าแล้วนะครับ ต้มน้ำเหรอ มากับใครดีวะ
มอง
เฮ้ นิ่งไม่ได้มดทันทีเลย
แช่ไว้นะแม็กนะ
ได้ครับแช่ไปก่อน
พอกลับบ้านก็ทุกเราไม่ใช่
ค่อยทุกหลังค่อยทุกตามหลังไม่เป็นไร
<laughs> ทุกกรรม
โอ้โหมาม่า
ถูกเพราะว่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้มอีกทีก็ได้
ไม่เดี๋ยวใส่ไปก่อน
อ่าตอนเย็นเดี๋ยว นี่ เหลือนะ
เดี๋ยวนี้ซองเดียวมันนิดเดียวนะ
อ๋อ
<laughs> กินไม่เยอะ
มันย่อหมดแล้วเดี๋ยวนี้
กินไม่สาท้องเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
มันย่อ ถีบหมดแล้ว ลมไม่มีนะแม็กนอเมื่อคืนน่ะ
ไม่มีลมเลย
เออลมเงียบนิ่งสนิท
ไม่มีดีผม
ฝนก็ลม
พอดีเลือดลมมาแต่ดีพูดถึง
บรรยากาศดีมากเออมัน ว่ามีฝนมีลม
โอ้ไข่ ช่างสุดยอดจริงๆ
นี่ไหนวะต้ม
กินมาม่าไข่กับบรรยากาศแบบนี้ หาไม่ได้แล้ว โอ้ยสุดยอดสุดยอดนี้ครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวผมขอชิมให้สักคำก่อน โอ้ย แหมมันได้ลมจริง โอ้ยอะไร คุณน้ำอ่ะ โอ้ย หมอกน่าจะลงฝั่งพม่าอยู่ โอ้ยร้อน โอ้ทะเลหมอกเขาคอม้าครับเพื่อนๆ โอ้จุดนู้นก็คือประเทศพม่านะครับ นู้นครับยอดเขาโหสวยจริงๆ โอ้โห ทะเลหมอกเขาคอม้าครับ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ นี่เจ็ดโมง เวลากี่โมงแล้ว แปดโมงพอดีครับ โอ้โห งดงามจริงๆครับ น้ำค้างเยอะดีครับ เราเคลียร์ เต็นท์เคลียร์สถานที่ สะอาดกิ๊บแล้วนะครับ เตรียมพร้อมจะกลับบ้านกันแล้ว ได้พักผ่อนสมใจ ไม่มีครับ อาจเลี่ยมเลยครับ โอ้นู่นครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน ก่อนกลับกับน้าหนู เดี๋ยวเราจะแวะน้ำตกบุญญาบาลเล่นน้ำก่อนนะครับ ไป เอ้ยบ่ายแล้ว ยอดไปเลย ครับท่านเบรกดีๆครับ ครับ ครับ ครับโอ้สุดยอดเลยครับลุง โอ้สุดยอดเลยครับ น้ำตกบุญญาบาลครับ สวยงาม ตกข้างทาง
ต้องขอบคุณทริปนี้ด้วยนะครับที่มีน้าหนูปั่นจักรยานมาพักแรมเป็นเพื่อนนะครับ ขอบคุณจากใจครับ และพบกันใหม่นะครับกับช่อง TaMax SlowLife ในคลิปหน้า อี พี ต่อต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TaMax SlowLife ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปก่อนครับ